สวัสดีครับโดนัทครับบริษัทโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่ครับผม
สวัสดีครับบอยครับพนักงานขายครับกิตติภาสศรีธรครับผม
โอ้โหวันนี้เรามาชมรถเลยครับพี่บอยวันนี้
วันนี้เรามาดูกระบะแคบกันครับถ้าพูดถึงรถใช้งานนะครับเกี่ยวกับการบรรทุกการพาณิชย์และก็สารพัดประโยชน์เลย
ครับผม
นะครับ
วันนี้ที่เราจะพามาชม เป็นรุ่น Smart Cab นะครับตัว Z Edition เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับพี่บอย
2,393 ซีซีครับผมนะฮะมีกี่แรงม้าครับคุณโด
ตัวนี้นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่150แรงม้านะครับที่
ครับผม
3,400 รอบต่อวินาทีนะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่343นิวตันเมตรนะครับโอ้โหขุมพลัง
โอ้โห ถือว่าเพียงพอนะครับในการใช้งานแล้วก็บรรทุกของนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่หาเงินด้วย
สุดยอด ใช่ ใช่ครับ
นะครับนะฮะนอกจากความสะดวกสบายในการใช้งานแล้วนะครับเราจะมี
เดี๋ยว ใช่
สารพัดประโยชน์เลยเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันว่ามีอะไรบ้างเนาะครับผม
ได้ เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันเลยนะครับจะพามารีวิวรอบคันแล้วก็ภายในนะครับลูกค้าที่ชอบเอาไปใช้งานก็ควรจะดูนะครับลูกค้าที่ชอบเอาไปแต่งซิ่งแต่งสวย แนะนำครับที่นี่ที่เดียวจบทุกอย่างนะครับพี่บอย
ถือว่าสายซิ่งไม่ควรพลาดเลยนะครับเดี๋ยวไปตามไปชมกันครับวันนี้ไปดู
โอเคครับไป
ป่ะ ครับผมเดี๋ยวเรามาพบกับตัว Z Edition ตัวนี้นะครับ หลายๆท่านนะฮะจะติดภาพกับตัว Z Edition ตัวเก่าอยู่
ครับ
ยังไม่รู้ว่าความเปลี่ยนแปลงของตัว 2020 ตัวนี้มันมีข้อแตกต่างอะไรบ้างเดี๋ยวถามน้องโดนัทดีกว่าครับตัวนี้มันมีความแตกต่างยังไงครับน้องโดนัทครับ
ได้ครับ โอเค เอาจากด้านหน้าเลยนะพี่บอย
เอาด้านหน้าก่อนเลยครับ
ก็เป็นการปรับดีไซน์ใหม่ตั้งแต่ชุดด้านหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นกระจังนะครับ
อ๋อกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ
รูปลักษณ์เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับก็คิ้วขอบกระจังก็จะเป็นสีดำสีดำล้วนเลย
ถ้าสังเกตดีๆนะครับรูปลักษณ์จากตัวเดิมแล้วก็ตัวใหม่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวเราดูไล่ไปพร้อมกัน
ได้
นอกจากกระจังหน้ามีอะไรครับคุณโดนัท
ก็มีการปรับเรื่องตำแหน่งของตัวครอบไฟตัดหมอกนิดนึงนะครับตัวครอบไฟตัดหมอกก็รุ่นนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะพี่บอย
อ๋อครอบไฟตัดหมอก อ๋ออันนี้
ติดตั้งเพิ่มเติมได้
ถึงไม่มีมาเราก็ติดตั้งเพิ่มได้อ๋อโอเค
ใช่ครับใช่ ก็สำหรับสายซิ่งหรือสายที่ชอบแต่งนะครับ
ครับ
ที่นี่สามารถรองรับอุปกรณ์ตกแต่งมากมาย
ครับ
แน่นอน
ผมสังเกตเห็นนิดนึงครับ
ครับผม
ตัวไฟรู้สึกจะเปลี่ยนมาใหม่ใช่ไหมครับคุณโดนัท
ใช่ครับผมก็ดีไซน์ใหม่นิดนึงดีไซน์ใหม่นิดนึง
ดีไซน์ใหม่นิดนึงตัวนี้เป็นอะไรครับ
ใช่ ตัวนี้เป็นไฟหน้าของ Revo รุ่นนี้เป็นไฮโดรเจนแบบ multi-reflector นะครับ
อ๋อ
ก็ให้แสงสว่างเวลากลางคืนนะครับ
ครับผมถ้าสังเกตนิดนึงนะครับตัวนี้จะมีตุ่มๆมาน่าจะเป็นการกระจายแสงของไฟเลี้ยวได้ดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับเป็นมุมการกระจายแสงนะครับก็ออกแบบเป็นการออกแบบของคุณวิศวะนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูส่วนเครื่องยนต์กันดีกว่าครับคุณโดนัท
ได้
ตัวนี้เขาให้เครื่องตัวไหนมา
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับพี่บอย
ครับผม
เชื้อเพลิงก็คือน้ำมันดีเซลรองรับ B20 ด้วย
รองรับ B20 ด้วยถือว่าประหยัดมากนะครับ
ใช่ครับ ประหยัดมาก
น่า save เงินได้เยอะเลยครับผม
ใช่ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรครับพี่บอย
ครับ
ก็เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ นะครับก็ยังใช้เทอร์โบตัวเดิมเป็น VN Turbo
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ อัตรานะครับอัตราการเร่งของแรงม้านะครับก็อยู่ที่150แรงม้า ที่
ว้าว
3,400 รอบต่อวินาที นะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่343นิวตันเมตรนะครับ
ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับคนที่ค้าขายอยู่นะครับมีการส่งของส่งผักส่ง
ใช่ครับ
อะไรต่างๆนะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ช่วยได้มากนะครับนะฮะ
ที่สำคัญตอบโจทย์กว่านี้พี่บอย
ยังไงครับ
มีการปรับหัวฉีด ในรุ่น 2.4 ของ Revo
แสดงว่ามันจะทำให้มันประหยัดมากขึ้นไปอีกเหรอ
ใช่ครับปรับหัวฉีดให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันประหยัดขึ้นอีกนะครับถือว่าตอนนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน
โอ้ ครับ
2.4 อยู่ประมาณเฉลี่ยอยู่ประมาณ 15.1 เลยนะ
15.1 โหถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ถือว่าเหมาะกับลูกค้าหลายๆกลุ่มเนาะพี่บอย
ดีเลย โอ้เยี่ยม ครับใช่ครับ
ครับ ชาวบ้านก็ดี
ชาวบ้านก็ดี
วัยรุ่นก็โอเค
ครับ
แต่งก็โอเค
ครับ
ใช้งานก็
เยี่ยม
เยี่ยม
ถือว่าดีมากๆเลยครับสำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็นเชิงพาณิชย์นะครับหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดานะครับใช้ในการขับขี่ได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับเพราะว่าอัตราการเร่งเอ่ยนะครับการประหยัดน้ำมันเอ่ยนะครับถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะฮะ
ครับ ใช่ ใช่ โอเค
โอเคในส่วนด้านหน้าเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนต่อไปกันครับเรามาในส่วนของด้านข้างนะครับผมคุณโนนัทครับผมเห็นกระทะ มีล้อกระทะทองแดงครับ
เรามาชมล้อกระทะกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ล้อกระทะนะครับตัว Z Edition ตัว Smart Cab นะครับได้ล้อกระทะขนาด 15 นิ้วมานะครับที่สำคัญให้ซีรีส์ยางมาอยู่ที่205 นะครับทับ 17R 15C นะครับ
ครับผมก็คือเป็นล้อขอบ15เนาะ
ซีรีส์ยาง ใช่ครับ
ครับเราได้เป็นล้อขอบ15มาแต่เมื่อกี้นี่จางไปเลยใช่ไหม
ใช่
ครับผมโอเค
ผ่าน ไปเลย
งั้นผ่านมาส่วนต่อไปครับ
โอเคไป
นะฮะ
กระจกไหมกระจกนิดนึงไหม
กระจกด้านข้างครับ หูกระจกข้าง
กระจกด้านข้าง
นะครับเขามาในลักษณะสีดำเนาะ
ก็ ใช่ครับสีดำล้วน
ครับสีดำล้วนเลย
ล้วนเลยนะครับ
นะฮะ
รุ่นนี้จะยังไม่มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้
ครับผมนะครับหูจับข้างนะครับหูจับข้างประตูก็เป็นสีดำเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับผม นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นกระบะแคบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปนะฮะ
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลย
มา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไล่มาในส่วนท้ายกันบ้างคุณโดนัทมาดูด้านท้ายดีกว่านะฮะในส่วนท้ายนะครับ
โอเค
หูจะเปิดฝาท้ายยังเป็นสีดำอยู่นะนี่ครับสีดำนะครับแสดงว่าคุมธีมกับตัวหูกระจกข้างแล้วก็ตัวเปิดประตูด้านข้างอยู่เนาะครับผมตัวนี้เป็นไฟไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับเป็นไฟ
อ๋อ
เบรกดวงที่3นะครับเป็น LED ด้วย
เป็นเบรกดวงที่ 3เป็น LED ด้วยโอ้ LED แปลว่าอะไรครับ
นะครับเป็น ใช่ครับไฟเบรกดวงที่ 3เป็น อะไร
ครับตรงนี้เราจะมีไฟท้ายนะครับไฟท้ายที่สวยงามมากๆนะครับในส่วนนี้นะครับ
อ่ะ ดีไซน์ของไฟท้ายก็ยังเป็นหลอดอยู่
ยังเป็นหลอดนะครับ
ใช่อยู่นะครับ ก็รุ่นนี้จะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะพี่บอย
อ๋อครับผม
แต่ ไม่ต้องห่วงครับ ที่นี่
ที่นี่มี
มี
ที่นี่มีนะครับ
ครับมีจำหน่ายแน่นอนนะครับ
ที่ไม่ให้มาเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าหนึ่งเลยเจ้าตัวรุ่นนี้เขาเอาไปแต่งซิ่ง
ใช่
เขาจะไม่ใส่กันชนท้ายเลยนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนถ้าคนที่เอาไปใช้งานจริงๆนะครับบางส่วนเขาอาจจะมีต่อคอกต่อโครงต่อตู้นะครับตัวนั้นก็จะไม่ได้ใช้กันชนท้ายเหมือนกันเนาะตัวนี้เลือกเพิ่มเติมได้เป็นกันชนท้ายที่นี่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับที่นี่มี
โอเคเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ในส่วนด้านหลังนี้เอ๊ะ ผมสังเกตไม่เห็นมี liner อะไรอย่างเงี้ยอยู่นี่ได้ไหม
ขออนุญาตเปิดเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเลย
อ่ะเปิดเลยครับ
โอเคเอามาดูนะครับ
อ๋อ
ฝาท้าย ตัวเก็บ สัมภาระ ครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะบรรทุก สัมภาระต่างๆนะครับ ความกว้างก็ บรรจุได้เยอะนะพี่บอย
ครับโอ้ยอันนี้เยอะมากๆครับถ้าให้ตากล้องของเรานะครับน้องภูมินะครับมานอนน่าจะนอนได้ประมาณ 30-40 คนนะครับนอนอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ปกติแล้วถ้าพี่บอยใช้พี่บอยจะบรรทุกอะไรครับ
ถังน้ำครับ
ถังน้ำ
ครับผมแต่วันนี้ปีนี้ไม่มีครับผม
<laughs> โอ้โห น้ำไม่มีครับก็
นะฮะ สังเกตนะครับวิธีการใช้นะครับถังน้ำ2ถังวางตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็นั่งอยู่ข้างหลังนะครับจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดนะฮะผิดกฎหมายนะครับอย่าไปทำอันนี้ผมพูดไว้เฉยๆเผื่อปีหน้าได้เล่นกันนะ
ใช่ครับ ครับ
โอเค
ก็สังเกตก็จะยังไม่มีกระบะ liner นะครับพื้นปูนไม่มี
ใช่
liner แต่ว่าที่นี่ก็มีนะครับติดตั้งอุปกรณ์ครบนะครับ
อ่ะ แสดงว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเสริมต่างๆที่นี่มีให้ครบหมดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูส่วนต่อไปครับ
ครับผม
คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างเนาะ ไปดูข้างในกันบ้างมาตามมาเลยฮะ โอเคครับเรามาถึงในส่วนด้านในนะครับภายในของห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวให้น้องโดนัท แนะนำครับว่าในส่วนของห้องโดยสารที่มันเปลี่ยนไปจากรุ่นตัวเดิมอ่ะมันมีอะไรมาก
ใช่ครับ ได้ครับพี่บอยก็เดี๋ยวพาชมเลยนะครับตั้งแต่
ครับผม ครับผม
คอนโซลด้านหน้าเลยนะครับ
คอนโซลด้านหน้าครับ
คอนโซลด้านหน้าเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆจะมีการปรับเรื่องตำแหน่งของเครื่องเสียงพี่บอย
ครับ
ตัวนี้ใส่เป็นเครื่องเสียงจอขนาด8นิ้วเป็นระบบสัมผัสมาให้ นะครับในรุ่นเดิมจะเป็นCD เป็นปุ่มกดอยู่
อ๋อใช่ใช่ในตัวเดิมมันจะเป็นซีดีเนาะ
ใช่ ใช่ครับตัวนี้ก็8นิ้วนะครับขนาด8นิ้วรองรับ
ครับ
ตั้งแต่การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ
ครับ
แล้วก็วิทยุ FM อะไรปกติเลย
เอ๊ะผมได้ยินมาว่าตัวนี้มันมี
นะครับ
Apple CarPlay ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ในโทรศัพท์
โอ้
iOS
ครับใครที่ใช้ iPhone 12 นะครับ
ระบบปฏิบัติการ
iPhone 14 นะครับ <laughs> ซื้อกันหรือยังเอายังเหรอ
ยัง ยัง
<laughs> โอเคครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้เลย
อ่า
เพียงแค่เสียบสายชาร์จธรรมดาเข้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
USB ของเครื่อง แค่นี้ต่อได้เลย
ใช่
ในส่วนตัวนี้วิทยุเครื่องเสียงถือว่าดีมากๆนะครับตัวอื่นล่ะครับคุณโดนัท
ใช่ ใช่ ก็ มีรองรับ Android Auto ด้วย
Android ก็ได้เหรอ
ใช่ Android Auto ด้วย แต่ว่า Android มีเงื่อนไขพี่บอย
ยังไงครับ
Android โทรศัพท์ต้องเป็นรุ่นใหม่หน่อยนะครับใช่
อ๋อ ครับ
ก็เป็นการสะท้อนหน้าจอเข้าเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับ สะท้อนจากโทรศัพท์เข้ามาหน้าจอเครื่องเสียงในรถ
อ๋อเป็นเหมือน Mirror Link เลย
ใช่ครับคล้ายๆกันเลยนะครับ
นะครับ อ๋อดีมากๆครับ
แล้วก็รุ่นนี้ก็มีตัว ฟังก์ชันตัว Smart Device Link มาด้วย
เอออันนี้มันคืออะไรครับโดนัท
อันนี้เป็นการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันโทรศัพท์เข้ากับเชื่อมต่อหน้าจอ จอเครื่องเสียงรถยนต์ แต่เราต้องโหลดแอปนะ
อ๋อ อ๋อต้องโหลดแอป Smart Device Link มาเนาะ
ใช่ มันก็จะมีบอกเส้นทาง
ครับ
บอกอุณหภูมิสภาพอากาศ
อ่า
อ่า
เอาเราจะรู้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งกรมอุตุอีกต่อไปนะครับ
ใช่
ต่อไปเราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะฝนตกนะนะฮะโอ้ดีมากๆครับ
<laughs> ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของภายใน
โอ้ดี
ใช่ ส่วน
ครับ
ถุงลมนิรภัย
ถุงลมนิรภัยดูเรื่องความปลอดภัยนี่เรามีอะไรให้มาบ้าง
ใช่ครับ ก็ถุงลมนิรภัยนะครับ ก็ยังมา3ตำแหน่งเหมือนเดิม
อ๋อ
นะครับ
ครับแสดงว่ามีคู่หน้าแล้ว
ใช่ครับมีคู่หน้า
เอาตัวไหนเพิ่มอีกมาอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็จะมีตรงหัวเข่าคู่เข่า
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้ดีมากครับแสดงว่าการชนเกิดการชนที่เหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ตัวนี้จะ save เราได้เยอะมากๆนะครับ
เสียได้เยอะใช่ครับ ในส่วนต่อไปก็ระบบแอร์
ครับ
ระบบแอร์รุ่นนี้ก็ เนื่องจากเป็น entry state standard ใช่ครับ standard ก็ยังเป็นแอร์แบบธรรมดาอยู่
Standard ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าก็สามารถเลือกปรับความแรงและอุณหภูมิได้
ถ้าใส่ไข่นี่พิเศษใช่ไหมครับ
พิเศษครับ พิเศษ 50
ครับเป็นแอร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นแอร์ธรรมดา
โอ้
<laughs> ครับผมนะฮะ
โอเค
มีปรับหลายฟังก์ชันด้วยกันนะครับเพราะว่าฝั่งส่วนด้านซ้ายถ้าเป็นตุ่มแรกเนี่ยผมดูแล้วว่ามันน่าจะเป็นทางลมเนาะที่ทางลม
ใช่ครับ เลือกโหมดใช่ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนกลางน่าจะเป็นเพิ่มความแรงของลมนะครับฝั่งขวาปรับอุณหภูมิเนาะ
ความแรง ใช่ครับ
ครับผมก็จะมี3วงด้วยกันนะครับ 3วงล้อด้วยกันเอ๊ะไอตุ่ม2อันข้างล่างนี่คืออะไรฮะ
ครับ อ่ะลงมาด้านล่างแอร์นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นตัวช่องเสียบไฟนะครับ
ครับผม
ชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้
อ๋อนะครับ
ใช่ครับสองช่องเลย
มันมีคนถามมาครับพอดีมีลูกค้าถามมาทำไมไม่ให้ที่จุดบุหรี่อีกแล้วฮะ
ครับ เนื่องจากผมว่านะ วิศวกรน่าจะคำนึงถึงเรื่อง ระบบ
จริงๆแล้วเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าการจุดบุหรี่เนี่ยมันมีสิทธิ์ทำให้ความร้อนที่เราจุดบุหรี่นะครับ
ครับ
อาจจะไปไหม้เบาะหรือว่าไหม้ภายในได้นะครับให้ความร้อนที่เราจุดบุหรี่นะครับ
ใช่ครับ
อาจจะไปไหม้เบาะหรือว่าไหม้ภายในได้นะครับ
ใช่ครับ ระบบบางอย่างก็เลยถูกตัดออกไปเนาะ
ก็ ใช่ครับครับผม เดี๋ยวมาส่วนพวงมาลัยครับ
ก็
ผมได้ยินข่าวว่ามันเป็น power จริงๆเหรอ
พวงมาลัยเป็น power นะไม่ใช่ power
โอ้โห power นี่ใช้แรงเต็มที่เลยนะครับผม
โอ้ สวายแล้วสวาย
ครับผมปกติใช้แรงเอว <laughs> ไม่ใช้แขนสิ
โอเคพวงมาลัย power นะครับรุ่นนี้พวงมาลัยก็ต้องบอกว่า
ครับผม
Toyota พวงมาลัย power ทุกรุ่น โอเคเนาะ
โหตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยเหรอ
ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับลูกค้าที่ดูอยู่อาจจะสงสัยว่า ฉันจะได้พวงมาลัยหนักไหมพวงมาลัยมันจะ
อ่า
แข็งไหมไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ เพราะว่าตัวนี้
ได้ตั้งแต่เริ่มต้น
มันต้องไปช่วยตอนเราขับขี่จริงๆเนาะอย่างเช่นบรรทุกของหนักๆ
ใช่
ตัวนี้มีผลนะครับ
ใช่
ใช้ได้ดีครับดูเกียร์
ส่วน ฐานเกียร์นะครับก็ออกแบบดีนะครับออกแบบได้ดูแข็งแรงดีนะครับก็เป็นเกียร์ธรรมดา6
ครับผม
speed นะครับก็มีการปรับตำแหน่งเกียร์ถอย
ครับ อ๋อ เกียร์ถอยมันไม่ได้อยู่ที่เกียร์6แล้วนะ ถ้ามาสังเกตดูดีๆนะครับ เขาจะอยู่ไปผลักซ้ายสุด
ใช่ครับ ใช่
นะครับ
ปกติรุ่นก่อนหน้านี้เนาะที่ยังไม่ใช่รีโวก็จะเป็นเกียร์ถอยจะอยู่ด้านล่าง
ครับ
นะครับตัวนี้ก็ปรับมาอยู่ข้างๆเกียร์หนึ่ง
อ๋อ
ก็ถือว่าโอเคนะครับการออกแบบดีไซน์
ครับ
คอนโซล
ครับผม
การเก็บของ ก็โอเคพี่บอย
อ๋อมีช่องเก็บของ
ก็มันจะมีอีกช่องหนึ่งไว้ซ่อนเงินภรรยาอยู่นะ
ฮะ เหรอ
นี่ซ่อนเงินได้
ซื้อ <laughs> ไม่สิ แสดงว่าช่องเก็บของนี้ใหญ่มากๆนะครับ จริงๆแล้ว
โอเค ใหญ่ใหญ่
นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมสังเกตเห็นมีพวงมาลัยรู้สึกว่ามันดึงได้ไหม
พวงมาลัยปรับได้
มันปรับได้กี่ทิศทางครับ
ใช่ครับตัวนี้ปรับได้4ทิศทาง
ไหนคุณโดนัทลองปรับให้ดูหน่อยฮะ
จะมีก้านโยก ด้านล่างโยกลงมาแล้วก็ดึงเข้า
ครับ เฮ้ย
ดึงออก ขึ้น
ปกติการดึงเข้านะครับ
ลง
ปกติมีแต่ในซูเปอร์คาร์นะฮะจริงๆแล้วนะฮะ ถือว่ามา
แต่ ในรีโว
ในรีโวมี
มี
สุดยอดนะฮะ
ยอดครับสุดยอด
แล้วก็ ฟังก์ชันที่การขับขี่ทั่วไปขาดไม่ได้เลยครับ
ครับ
ใต้ช่องแอร์ต้องมีที่วางแก้ว
ใต้ช่องแอร์ต้องมีที่วางแก้วโตโยต้าเน้นเลยอันดับหนึ่งนะครับ ที่วางแก้วเยอะมา
<laughs> ที่วางแก้วเยอะ
ก
ดีฮะ
นี่ครับที่วางแก้วสังเกตดูดีครับเยอะมาก
หนึ่ง
ตอนนี้
ตรงนู้นฝั่งนู้นอีกหนึ่งนะครับ
1 2 3
นะตัวนี้ สาม
4 5
ข้างประตู นะฮะ
6 7โอ้7จุดเลยนะครับ
ครับผม
Smart Cab นะครับ Smart Cab 7จุดเลยนะครับ
ครับ ครับดีมากดีมากดีมาก
ก็โอเคก็ลูกค้าบางท่านชอบ กินกาแฟนะครับอเมซอน
ครับ
พี่บอยชอบกิน
ผมชอบกินกาแฟฟรีครับ
โบราณ กาแฟ
ครับผม
โอเคโอ้กาแฟฟรีเนี่ยของฟรีนะครับโอเคก็ภายในก็จะเหลืออะไรอีกไหมพี่บอย
ครับผม ฮะ อ่ะเหลือส่วนด้านบน
ด้านบนนิดนึงนะครับด้านบนก็
เสร็จด้านบนครับผม
บุด้านบนก็เป็นสีเทานะครับเป็นผ้าสีเทา
ครับ ฮะ
นะครับก็มีตำแหน่งไฟส่องสว่างหน้ารถนะครับ
อ๋อตอนนี้ก็จะเป็นกดด้านข้างแทนนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นกดด้านข้างแทน
ใช่ครับ ก็จะมี
นะครับ
อันนี้ก็เป็นช่องซ่อนเงินภรรยาอีกแล้วพี่บอย
ใส่แว่นครับผม
อ้อใส่แว่นใช่ไหม
ครับผมใส่แว่นตาครับผมไอ้นี่ก็จะซ่อนอย่างเดียวเลย
โอเค ครับแล้วก็
นะครับ
มีที่บังแดดนะครับที่บังแดดคู่หน้านะครับ
ครับผม ที่บังแดดมาให้คู่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนไฟตรงกลางมาครบถ้วนนะครับเป็นหน้ากับกลางเนาะ
ใช่ครับ ใช
ตรงส่วนขอ่ง control กลางถ้าดู head tube นะครับถือว่าสูงพอสมควรนะ สำหรับผมสูง178นะครับก็
ใช่ครับ
ถือว่านั่งแล้วก็
โอเคครับ
เฮ้ยมันเหลือเยอะอยู่นะโอเคนะ
ผมลองเอ็นเบาะหน่อยได้ไหมพี่บอย
ได้ครับ
โอเคผมลองเอ็น
ครับผม entertain ก็ได้ครับผม ครับผม
อ้าว เอ็นมาสุดเลยว่ะ
จะโอนเอ็นขนาดนี้เลยเหรอครับผมนะฮะ
โอเคก็โอเคครับถือว่ากว้างกว้างนะผมว่านะเพราะผมก็สูงประมาณ180ขึ้น
ครับ ใช่
up
ครับ
80 up อยู่แล้ว ก็
เฮ้ยแต่ไม่น่าเชื่อนะไอ้คุณเอ็นบอกเมื่อกี้ปกติเอ็นบอกมันจะได้ประมาณไม่ถึง180เนาะครับแต่ว่าตัวนี้ดึงได้ยาวถึง180เลยนะ
ถือว่าระนาบเลย
ใช่ครับ
ระนาบเลยก็
โหได้ยาวเลย
รุ่นนี้นะครับ ยังไม่ได้แจ้งราคาเลยพี่บอย
อ้าวราคาเท่าไหร่ครับ
ราคานะครับลูกค้าจับต้องได้ราคาลูกค้าจับต้องได้นะครับ
คุณโดนัท ครับ
609,000 บาทนะครับแต่ในสีขาว รุ่นนี้
600,000
จะลดลง 7,000
ก็เหลือ 602,000 บาท
ถูกต้อง
โอ้ ราคาดี นะฮะ
ราคาจับต้องได้หลายกลุ่มเลยนะครับ
ราคาจับต้องได้ครับ
ตอนนี้
ครับ
ลูกค้าหลายคนอาจจะสงสัยว่า ซื้อรถ มีส่วนลดมีของแถมอะไรไหมพี่บอยนะพี่บอย
ครับผม
นำเสนอหน่อยโปรโมชั่นเป็นไง
สำหรับ โปรโมชั่นนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับถ้าเข้ามา ทุกท่านต้องร้องว้าวแน่นอนนะฮะสำหรับ Toyota Khonkaen ครับผม
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวส่วนนี้เขาอุบไว้ก่อนเดี๋ยวเข้ามาคุยกันเนาะ
ได
นะฮะทักมาในเพจได้เลยนะครับหรือว่า
้ ใช่
เดินเข้ามาหน้าร้านได้เลยนะครับเรามีบริการตลอด
ใช่ครับ
ทั้งสัปดาห์เลยไม่ว่าจะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็รวมไปถึงเสาร์อาทิตย์นะครับเราจะมี พนักงานเตรียมต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ
ครับก็ฝากเพจบริษัทด้วยนะครับเพจบริษัทโตโยต้าขอนแก่นนะครับแล้วก็
ครับผม
มีการทำ YouTube นะครับ YouTube Channel นะครับ
ครับ
ก็ เป็นช่องทางนะครับที่สามารถติดตามพวกเราเนาะพวกเราได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็สุดท้ายครับสุดท้ายนี้ก็ อยากให้พวกเรารีวิวรถรุ่นไหนนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยแสดงความคิดเห็นมาด้านล่างได้นะครับพวกเราจะพยายาม
ครับผม ครับ ไปครับ
รีวิวให้ครบเกือบทุกรุ่นนะครับแต่ช่วงนี้สังเกตที่จะรีวิวรถกระบะเนื่องจากแคมเปญมันแรงนะครับ
ครับ ครับผม
ที่อื่นไม่มีรถแต่ที่นี่
มีรถครับผมนะ
มีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศภายนอกด้วยนะครับองค์
ครับผม
ภาพรวมสต็อกแล้วกันภาพรวมสต็อกว่ารถมีพร้อมจำหน่ายเยอะไหมเนาะ
ครับผม ครับผม ยังไงฝากหน่อยแล้วกันนะครับ ก็นะฝากติดตามพวกเรานะครับ ทางช่องทางของ YouTube นะครับ หรือว่าช่องทางของเพจ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับอยากให้รีวิวรถรุ่นไหน
ครับผม
แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ สนใจนะแสดง ข้อความแสดงความคิดเห็นลงมาข้างล่างเลย อยากให้มารีวิวรุ่นไหนบอกแจ้งเราได้เลยนะครับ ส่วนผม
ใช่ครับ
นะครับ พนักงานขายนะครับกฤตภาสศรีธรนะครับ
ครับผมโดนัทครับทัตพงศ์ดิกุตุ้มครับครูฝึกพนักงานขายครับ
ครับผมพวกเราจากโตโยต้าขอนแก่นครับ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ มาไม่อยู่ลาไปก่อน
สวัส ดีคร
สวัสดีครับ
ับ